สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
กลับมาที่รายการขยายข่าวในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงประเด็นของไฟไหม้ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับวันนี้ผมได้รับเกียรตินะฮะจากนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าวสทนะครับศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้รถติดนิดนึงนะครับอาจจะเป็นผลพวงจากเหตุไฟไหม้ด้วยหรือเปล่าก็เป็นไปได้
ใช่ครับ วันศุกร์เย็นนะฮะ
นะฮะเป็นถูกต้องด้วยนะครับเข้าประเด็นเลยนะฮะวันนี้เกิดเพลิงไหม้อาคาร10
ครับ
ชั้นนะครับใช้เวลาดับเพลิงนานมาก
ครับ
หลายชั่วโมงเลยฮะอาจารย์
ครับได้ข่าว6 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้มอดสนิทด้วย
อันนี้คือผิดปกติแล้วฮะอาจารย์
ที่จริงแล้วไม่ผิดปกติแล้วครับไฟเวลามันเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ามีเชื้อที่เป็นเชื้อเพลิง
ฮะ
มันก็เป็นอย่างนี้ครับเราไม่รู้ว่าที่ไฟติดเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะฮะบางคนก็บอกว่าไหว้เจ้าอะไร
ครับ
นะก็ยังไม่แน่นะครับบางคนก็บอกว่าในชั้นนั้นเนี่ยมีวัตถุที่เป็นไม้อยู่เยอะก็อาจจะเป็นเชื้อไฟที่ดีนะครับ
ฮะวสท.จะลงไปในที่เกิดเหตุเมื่อไหร่ยังไง
เราประสานกทมนะครับว่าเราอยากจะลงไปเร็วที่สุดนะครับ
ฮะ
ตั้งใจว่าจะเป็นวันอาทิตย์ตอนบ่าย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากมีผู้เสียชีวิต
ครับ
กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ต้องเข้าพื้นที่เกิดเหตุก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสียสายเข้าเนี่ยคนอื่นยังเข้าไม่ได้จนกว่าเขาจะทำงานได้เรียบร้อยครับ
จนกว่าเขาจะเสร็จถึงจะปล่อยให้คนอื่นเข้าไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดเพลิงไหม้ลักษณะแบบนี้นะครับกับอาคารผมไม่แน่ใจนะว่าอาคารนี้เป็นอาคารเก่าแค่ไหนนะฮะแต่เกิดเพลิงไหม้ลักษณะนี้หลายชั่วโมง
ครับ
5-6 ชั่วโมงอะฮะ
ครับ
โครงสร้างของมันยังใช้ได้ไหมอาจารย์มันต้องรื้อไหมผมถามนิดนึง
ต้องดูนะครับที่จริงดูด้วยตานี่ก็ยังลำบากเลย จะเรียนคุณทินว่าอย่างนี้ว่าไฟเนี่ยไม่ถูกกับใครทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าโครงสร้างที่เราเห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับคือมีคอนกรีตอยู่ข้างนอก
ฮะ ครับ ครับ
มีเหล็กอยู่ข้างใน
ฮะ
ค่อนข้างปลอดไฟกว่ามีเหล็กเพราะเหล็กเนี่ยโดนไฟลนแล้วเนี่ยกำลังจะตกจะอ่อนทันที แต่กระนั้นก็ตามเมื่อคอนกรีตเนี่ยซึ่งสามารถทนไฟได้แต่ถ้าเกิดเจอไฟสัก
ครับ
5-6 ชั่วโมงเนี่ยเอาเรื่อง
ฮะ
เขาก็จะเกิดการบวม
ฮะ
ล่อนพอล่อนออกมาปั๊บเหล็กเสริมข้างในก็จะโผล่มาคราวนี้ไฟก็สัมผัสเหล็กโดยตรงคราวนี้เลยปัญหา
อ๋อคือล่อนระหว่างที่ไหม้
ใช่ครับเห็นได้ชัดเลยตรงพื้นเนี่ยเพดานเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะเป็นเหล็กเป็นตะแกรงออกมาเลย
แล้ว แสดงว่าไอ้คอนกรีตนี่ร่อนออกมาหมดละ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้จะน่ากลัว
น่ากลัวเพราะว่าไฟสัมผัสเหล็กโดยตรง เหล็กเจอไฟก็อ่อนกำลังน้ำหนักก็ไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยต้องเข้าไปดูในละเอียดและต้องใช้เครื่องมือทดสอบด้วยเพราะบางทีสายตายังบอกไม่ได้ 100%
เครื่องมือทดสอบยังไงฮะอาจารย์พอจะบอกให้เราทราบได้ไหมมันจะเป็นลักษณะแบบไหน
ครับเครื่องมือทดสอบก็เป็นทดสอบกำลังคอนกรีต นะครับคอนกรีตเนี่ยเวลามันเราหล่อเสร็จเนี่ย
ครับ
ทิ้งไว้28 วันเนี่ยมันกำลังรับน้ำหนักเต็มที่เลยแต่พอเจอไฟปั๊บกำลังมันอ่อนลง
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้ว safety factor ที่วิศวะชอบใช้เนี่ย
ฮะ
ค่าเผื่อปลอดภัยมันลดลงไปเรื่อยๆวิธีการก็คือใช้ค้อนพิเศษ
ฮะ ฮะ
เคาะลงไป มันจะมีแอคโคออกมาจะรู้เลยว่ากำลังมันลดลงไปเท่าไหร่
โอ้
ใช่ครับอันนี้ต้องขอทางมหาวิทยาลัยก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวิศวะลาดกระบังคิดว่าวันอาทิตย์นี้จะเอาเครื่องมือนี้ลงไปช่วย
ฮะ ซึ่งวันอาทิตย์นี้จะ ทันที่เขายังไม่ทราบแต่ว่าคืออยากจะลงวันอาทิตย์นี้เพราะว่าต้องทำให้เร็วที่สุด
ยังไม่ทราบเพราะว่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอาคารถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อาจารย์ครับ
ครับคนกังวลมาก
คนที่อยู่รอบข้างนี่เขากังวลมากเลยนะฮะ
ใช่ครับคุณทินกังวลมากเพราะบางคนบอกจะพังแต่เท่าที่ผมเห็นผมก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะพังลงมานะครับแต่ว่าความเสียหายเนี่ยที่ต้องซ่อมแซมขนาดไหนนั้นต้องลงไปดู
หมายความว่าจะลงไปตัดสินอีกทีหนึ่งว่าต้องรื้อหรือไม่รื้อ
ใช่ ใช่
ถ้าไม่รื้อนั่นหมายความว่าซ่อมได้นะ
ซ่อมได้นะครับซ่อมได้เทคโนโลยีการก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยทันสมัยมากนะครับอาจจะต้องกระเทาะคอนกรีตออกนะครับ
อือฮึ
ทำเหล็กเสริมพิเศษใหม่เดี๋ยวนี้ก็มีคาร์บอนไฟเบอร์
อือฮึ
ที่เหนียวเหมือนเหล็กเลยแต่แน่นอนราคาแพง
อือฮึอือฮึ อือฮึ
สามารถทำได้ครับ
ก็คือถ้าทางวสทลงไปดู
ถ้ายังซ่อมได้ถ้ายังซ่อมได้นะครับ
ถ้าเข้าไปดูถ้าซ่อมได้ก็ว่ากันอีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะคราวนี้มาถึงประเด็นของคนอย่างพวกเราเนี่ยที่ใช้ชีวิตนะในกรุงเทพมหานครมีตึกสูงเยอะเหลือเกิน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะพอเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ครับ
เรา มักจะ อาจจะตัดสินใจไม่ถูกณเวลาเกิดเหตุ
ครับ ครับ
นะฮะคือคำถามที่ผมถามทีมงานของ TNN24 นะถามไปทุกโต๊ะเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ทุกโต๊ะเนี่ยก็ได้คำตอบที่แตกต่างกัน
ครับ
คือถ้าเกิดเพลิงไหม้แล้วคุณอยู่ในอาคารสูง
ครับ
คุณจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง
ครับ
นั่นคือคำถามที่ผมถามออกไปเลยนะฮะ
ครับ
หวานออกไปเพราะอยากจะรู้ปฏิกิริยาเป็นยังไง บางคนก็บอกลงสิพี่ต้องลงแต่บางคนบอกดูฝรั่งต่างชาติเด็กเขาวิ่งขึ้นดาดฟ้า
ครับ <laughs> ไม่จริงฮะ
เพราะว่าดาดฟ้ามีเฮลิคอปเตอร์รับต่างชาติ
<laughs> มันมาได้ไม่กี่คนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าดาดฟ้ามันจะรองรับเฮลิคอปเตอร์ที่
อะไร
helipad เนี่ย
ฮะ
มันรองรับได้จริงหรือเปล่า นะครับ
เพราะฉะนั้นหลักการคืออะไรฮะอาจารย์
ถ้าเกิดเป็นผมอยู่ในอาคารแล้วไฟไหม้
ครับ
นะฮะสัญชาตญาณ
ฮะ
ของเราเนี่ยต้องไปประตูหนีไฟนะฮะ
อืม
ไฟนะแต่ต้องเรียกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดอาคารนั้นสมบูรณ์นะคุณทิน
ฮะ
ถ้าเกิดไม่สมบูรณ์ขึ้นหรือลงก็ตายทั้งนั้นนะฮะถ้าเกิดอาคารสมบูรณ์จะเป็นอย่างนี้
อืมอืม
เมื่อเกิดมีควันไฟขึ้นมา
ฮะ
ตัวจับควันไฟก็จะจับปั๊บเนี่ยมันจะกริ่งร้องดังเลย
อืม
คุณทินเคยอยู่เมืองนอกไหมเวลาทดสอบมันดังจนเรานอนไม่ได้อยู่ไม่ได้เราก็จะนะครับรีบนะฮะตื่นขึ้นมาหรือทำอะไรก็ได้เพื่อไปทางหนีไฟไฟสัญญาณที่เป็นสัญญาณสำรองเนี่ยก็จะส่องนะฮะแล้วเราเปิดประตูหนีไฟ
ดังมาก ครับ อืม ฮะ
พอเข้าไปในปล่องประตูหนีไฟแล้วซึ่งเป็นบันไดลงเนี่ยนะฮะขึ้นก็มีแต่สำหรับข้างบนลงมาเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันจะต้องมีพัดลม
ฮะ
นะครับในการอัดอากาศไม่ให้ควันตามเราเข้ามาด้วย
อืม
แล้วก็จะเดินลงอย่างปลอดภัยจนถึงชั้นล่าง นะครับแต่ในกรณีในบางตึกที่ทันสมัยมากๆเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ชั้นที่บนมากๆเช่นตึกมี60ชั้น
ครับ
ข้างบนอาจจะมี helipad
อืม
นะครับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ให้รับก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นผม ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเฮลิคอปเตอร์จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
ผมเดินลงดีกว่าครับ
แสดงว่าการก่อสร้างตึก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ไอทางหนีไฟบันไดหนีไฟตรงเนี้ยเขาจะต้องทำเป็นปล่องที่สามารถที่จะกันไฟได้
ใช่ ส่วนใหญ่จะติดข้างๆลิฟต์เพราะว่าตึกสูงๆเนี่ยปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของอาคาร
อ๋อ
เป็นทำให้แข็งแรงเลยนะฮะก็เรียกปล่องลิฟต์นี่สำคัญมากหรือช่องชาร์ปลิฟต์ตามภาษาช่างเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
ข้างๆก็จะมีบันได แล้วบันไดนี้จะอัดอากาศไว้คุณทินเปิดมาคุณทินสังเกตได้เลยเวลาเราออกจากลิฟต์
อ่า คู
เราจะเห็นว่ามีประตูหนีไฟอยู่
อ่า ฮะ
ที่เป็นบานยาวๆแล้วผลักออกไปแต่ต้องปิดไว้เสมอ
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ
อันนี้แหละคือปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยที่สุดถ้าเกิดทำงาน
การออกแบบ
ใช่มาตรฐาน
ก็ ทาง มาตรฐานของวิศวกรรมก็ต้องดูตรงนี้
ต้องมีครับ ตึกสูงนี่ต้องมี 100% นะครับ
ผมอยู่ชั้น15ไฟไหม้ชั้น10ผมวิ่งป่องลงมาแล้วไฟไหม้ใกล้ปล่องบันไดแล้วก็ไม่เป็นไรละ
ครับ ต้องไม่เป็นไรตามหลักต้องไม่เป็นไรผนังก็ต้องกันไฟได้นะครับและมีพัดลมอัดอากาศคือเมื่อมีอากาศมีความหนาแน่นสูงไฟมันก็ไม่สามารถดันเข้ามาได้แต่ถ้าเกิดพัดลมไม่ทำงาน
พัดลมอัดอากาศ
ไฟมันก็จะวิ่งเข้ามา
อ๋อต้องมีพัดลมอัดอากาศด้วย
เราก็ คุณทินไม่เจอไฟก็เจอควัน ก็เสร็จเหมือนกัน
ต้องมีพัดลมอัดอากาศ
จำเป็นต้องมีครับมีหลายตัวด้วย
อัดเข้าไปในปล่องนี่แหละ
ใช่ครับ ให้อากาศมีความหนาแน่นสูงกว่าข้างนอก
ก็คือ high pressure
ถูกต้องครับ
เพื่อที่จะดันออกไป
ใช่ครับไม่ให้ข้างนอกเข้ามา
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ย
ครับ
อันนี้คือปลอดภัยสุดวิธีการเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นมาแล้วนะฮะในบนจอเนี่ยว่าเวลาเกิดเหตุไฟไหม้นะครับควรจะต้องทำอะไรฮะอันดับแรกคือต้องมีสติก่อน
ใช่ครับ ใช่แน่นอนครับ
นะครับนี่นะขอตั้งสติพิจารณาว่าทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยที่สุด ให้ผู้พักอาศัยหนีลงสู่ชั้นล่างอาจารย์เน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าลงชั้นล่างนะครับ
ใช่ครับ
ให้คลานต่ำๆกับพื้นใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกป้องกันการสำลักควัน นะครับ ตกไม้ม้วนไปด้วยนะฮะใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกนะฮะ แล้วก็ข้อที่4นะครับไม่ใช้ลิฟต์อย่างเด็ดขาดอันนี้ทำไมไม่ใช้ลิฟต์อย่างเด็ดขาด
เพราะก็ถือว่าลิฟต์อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะลิฟต์ก็มีโครงสร้างที่เป็นเหล็ก
อืม
สลิงอะไรต่างๆจะไม่ปลอดภัย
อืม
ถึงแม้ว่าลิฟต์ปัจจุบันนะคุณทินปลอดภัยกว่าเดิมเยอะ
ครับ
ไม่ได้ร่วงเหมือนโบราณละมันมีระบบอะไรที่ดีกว่าเดิมเยอะแต่คิดว่า
อืม
เป็นอะไรที่อาจจะมีความเสี่ยง อย่าดีกว่าแล้วถ้าเกิดลิฟต์ค้างจะทำยังไง
อืม
มันเป็นภาระหลายๆอย่างคนก็ใจคอไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นต้องจำไว้เลยทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงไหนทางหนีไฟอยู่ตรงไหนพอเกิดเรื่องตั้งสติแล้วไปที่ทางออกหนีไฟ
ใช่ ที่คุณทินแนะนำพี่น้องประชาชนในเรื่องดีบางทีเราทำงานเป็นปีๆไม่รู้เราทางออกอยู่ตรงไหน
อาจารย์ครับคือเราเข้าใจว่าเรารู้
ครับ
ถูกต้องไหมฮะเพราะเราก็อยู่เนี่ยในตึกเนี่ยผมเชื่อเลยนะฮะที่อยู่กันตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้คนเริ่มเฮ้ยเกิดเหตุการณ์นี้เราก็ค่อยมาสังเกต
ครับ ครับ ใช่ครับ
จริงๆควรจะต้องทวนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับที่จริงเขาก็มีการซ้อมหนีไฟแต่คุณทินคงไม่ไปร่วมหรอกไม่ค่อยว่างใช่ไหมฮะ
ใช่
เหมือนกันทุกคนนะฮะ
ฮะ มันก็นั่นคือเรื่องจริง
เหมือนกันทุกคนนะเราก็ไม่อยากจะไป แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นมาตรฐานจริงๆอย่างน้อยถ้าเกิดเราไม่ไปร่วมก็ควรจะสังเกตไว้เพราะทุกคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราแต่มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ เพราะตึกเราไม่ได้เราอยู่คนเดียวนะครับต้องระวังด้วย
ฮะ ได้ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะฮะประเทศไทยกรุงเทพมหานครเรามีตึกสูงสูงเยอะนะฮะระบบรักษาความปลอดภัยของแต่ละตึกได้มาตรฐานหรือไม่นะฮะวสท.น่าจะพอมีข้อมูลนะครับและในเรื่องของการช่วยเหลือในการกู้ภัยรถดับเพลิงของเราเพียงพอหรือไม่และมีมาตรฐานสูงพอหรือไม่สักครู่เดียวครับ กลับมาที่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับและอาจารย์สุชัชวีนะฮะพูดคุยกันต่อนะครับท่านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยหรือวสท.นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมถามไปแล้วนะฮะว่าถ้าเกิดไฟไหม้คุณต้องทำยังไงคือลงนะไม่ใช่ขึ้น
ครับ ควรจะลงครับ
ควรจะลงนะครับแต่มีคนฝากถามมาว่าแล้วถ้าเปิดบันไดหนีไฟลงมาแล้วลงมาได้แค่
ครับ
2-3 ชั้นมีควันขึ้นมาแล้วฮะอาจารย์
ก็ซวยฮะต้องตายอันตรายมากเลยอย่างนั้นนะไม่ควร
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นใช่ไหมไอ้ไฟในทางเดินหนีไฟ
คือ พอมีไฟแล้วเนี่ยในปล่องลิฟต์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะมีไฟส่องสว่างจะมีพัดลม อัดอากาศนะฮะ นะครับเรียกว่า ทำทันทีแล้วก็จะทำให้นะครับ ในปล่องเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่มีไฟเข้ามาและมีความแข็งแรงมากนะฮะก็เลยเดินลงอย่างช้าๆไม่ต้องรีบก็ปลอดภัย
ฮะ
นะครับ
แต่ทำไมบางท่านเขาขึ้นข้างบนนะ หรืออาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเขาอยู่สูงสมมติอยู่สูงมากเนี่ยเราขึ้นข้างบนมัน
ถ้าเกิดเป็นเรา ก็รู้สึกง่ายกว่าแต่อย่างที่บอกก็คือว่าบางทีเปิดมาแล้วเจอควันฮะคุณทิน
เร็วกว่าง่าย แต่มันไม่ควรจะมี
ก็ มันควรจะมีนะครับ
ประเทศไทย
ครับ
กรุงเทพมหานคร
ครับ
ตึกสูงสูงเยอะ
ครับ
มาตรฐาน ในการรักษาความปลอดภัยจากอัคคีภัยนะฮะอาจารย์
ครับ
มันมาตรฐานระดับไหนฮะอาจารย์
อยากเรียนคุณทินกับพี่น้องประชาชนว่าที่จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับกฎหมายของเราทันสมัยมาก
ฮะ
นะฮะเพราะว่า ใช้เรียกว่าดูเรื่องความปลอดภัยแบ่งตึกเป็นขั้นขั้นขั้นมาตลอดนะครับ
ฮะ ครับ ฮะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ย ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
ฮะ
ส่วนใหญ่จะละเลยเรื่องการดูแล
ครับ
ตอนออกแบบนี่ก็ทำถูกต้อง
อืม
นะฮะแต่ว่าเวลาตอนที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้หมั่นตรวจสอบเรียกว่าปีหนึ่งต้องเปลี่ยนอะไรต้องดูแลอะไร
อืม
เวลาไฟไหม้ขึ้นมาทันทีเนี่ยนะครับ
อืม อืม
พัดลมไม่ทำงานนะครับระบบส่งไฟส่องสว่างไม่ทำงานระบบไฟฟ้าสำรองไม่ทำงาน
ฮะ ครับ ครับ
ตรงนี้คือปัญหาที่เราเกิดเห็นบ่อยๆนะครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นที่บอกว่าแต่ละตึกก็ต้องกลับไปดู
ครับ
ของตัวเองเหมือนกันว่าใช้งานได้ไหมดีหรือไม่อย่างไร
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วระบบการกู้ภัย
ครับ
รถดับเพลิงของเราอย่างกรณีที่เกิดขึ้นในที่คุณผู้ชมเห็นในจอเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นซอยที่ค่อนข้างเข้าลำบาก
ครับ
แล้ว มันควรจะสร้างตึกในซอยที่เล็กๆนี้หรือเปล่า
กฎหมายอย่างที่มีกรณีของเอทัสจำได้ไหม
ฮะ
ที่ศาลฟ้องให้รื้อถอนในซอยรุ่งฤดีเนี่ย
ฮะ ฮะฮะฮะ
ที่บอกไม่ถึง10 เมตรไม่สามารถสร้างตึกขนาดใหญ่ได้ที่ไปที่มาตรงนั้นเนี่ยก็ตรงเนี่ยที่คุณทินถาม
อ่าครับ ครับ
คือถ้าเกิดตึกขนาดใหญ่ถ้าเกิดซอยมันแคบเขาก็ไม่อนุญาตให้สร้างตึกขนาดใหญ่ก็มีมาตรฐานอยู่แล้วแต่เวลาสร้างตึกขนาดใหญ่แล้วเนี่ยช่องว่างข้างตึก3
ฮะ ฮะ
เมตรเนี่ยเขากำหนดไม่หมดไม่ใช่ไปต่อเติม
อืม
สุดท้ายแล้วรถกระเช้าก็วิ่งรอบไม่ได้
อืม
คนก็ไม่สามารถไต่บันไดได้เพราะบันไดพลาดไม่ได้นะครับ
อืม อืมอืม
ส่วนใหญ่คนจะละเลยโดยเฉพาะในกรุงเทพเพราะคิดว่าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง ซึ่งจริงแล้วกฎระเบียบของกรุงเทพ
มันชัดเจนอยู่
กับของประเทศไทยดี เรียกว่าไม่เลยล้าสมัยเลยนะครับ
เทียบเท่ากับเอาในอาเซียนของเราเนี่ย
โหสู้ตามประเทศได้ ถือว่าดีมาก
เพียงแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำหรือจะไป enforce ให้มัน
ครับ
เข้มข้นหรือเปล่าอันนี้ประเด็นนึงนะ
จะ enforce นี่ก็เจ้าหน้าที่คงดูแลไม่พอแล้วคุณทินก็ยอมรับว่าบ้านส่วนใหญ่ของกทมก็สร้างกันผิดแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ
อืมอืม
คงจะลำบากแต่ว่าอยากให้พี่น้องประชาชนคิดถึงความปลอดภัยของตัวเองของครอบครัวเป็นหลักด้วยและคนอื่น
มันก็ต้องช่วยๆกันนะฮะโอเคเข้าใจว่ามันอาจจะมีผิดแบบก็ต้องช่วยๆกันปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเราต้องมานั่งแล้วก็ต้องมานั่งทำรายการมานั่งพูดเรื่องเดิมๆเดิมๆเดิมๆอีก
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
รถดับเพลิงนะฮะอาจารย์ ประเทศไทยอาจารย์พอมีข้อมูลพอจะทราบไหมฮะว่าเรื่องของระบบการเข้าไปช่วยเนี่ยรถดับเพลิงฉีดรถกระเช้าอะไรพวกนี้ฮะอาจารย์
พอทราบฮะ ที่มีอยู่เราถือว่าเราใช้ได้เรามีรถดับเพลิงที่มีรถกระเช้าที่สูงที่สุดในอาเซียน
ฮะ
นะครับเท่าที่
สูงที่สุดในอาเซียนเลยนะ
ใช่ครับอยู่ที่กทม
อ๋อเหรอฮะ
ก็มีความพร้อมแต่ประเด็นที่เห็นกันก็คือกว่าจะไปได้มันใหญ่กว่าจะไปตั้งขาได้คุณทินยิ่งมันใหญ่เนี่ยการที่จะเตรียมความพร้อมมันยิ่งนาน
อ่า อ่าใช่ใช่
บางทีไฟไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไฟไหม้แล้วรถกระเช้าจะไปช่วยท่านทันนะฮะ
อืม
เพราะมาบางทีก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากและไฟมันก็ไปสักไกลแล้ว
อืมอืม
นะเพราะมันต้องการเตรียมความพร้อมเยอะ
ยกเว้นคือเป็นพื้นที่เปิด
ใช่
ที่
ใช่ ใช่มันก็มีข้อดีข้อเสียใช่ครับ
กว้างๆหน่อย สะดวก ในการติดตั้งแต่ของเราคือไม่ได้ล้าสมัยในเรื่องของ
ใช่ครับ
รถดับเพลิงก็ดี
ใช่ แล้วก็มนุษย์ลุยเพลิงนี่ก็ถือว่ามีความกล้าหาญมีความตั้งใจสู้อย่างที่เห็นอยู่ของไทยถือเป็นฮีโร่ทีเดียว
อุปกรณ์ดับ
นะครับแต่ว่าไม่อยากให้ถึงตอนนั้น
อืม
นะครับ
อืม
สำคัญที่สุดส่วนใหญ่จะเกิดจากความประมาทเลินเล่อนะครับ
ฮะ แล้วอาจารย์จะแนะนำ ตึกแต่ละตึกอย่างไรฮะณตอนนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของคนที่อยู่ในตึกแล้วนะแต่แนะนำตัวตึกเองคนที่บริหารจัดการตึกควรจะดูอะไรยังไงณตอนนี้เลยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ถ้าอาจารย์จะแนะนำได้
อันดับแรกเจ้าของตึกเนี่ยไม่ควร ต่อเติมหรือสร้างผิดแบบ
อืม
นะครับคือขออนุญาตและควรสร้างตามแบบ
อืม
ก็มีหลายตึกที่ไม่ได้สร้างตามแบบก็มี
อืม
แต่เวลาสร้างแล้วเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าจบ เพราะเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของเพลิงไหม้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องคอยดูแลอยู่สม่ำเสมอ
ฮะ
เรื่องนี้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
ฮะ
มีการจัดอบรมแทบทุกอาทิตย์เลย
อืม
แล้วก็มีมาตรฐานออกมานะครับเพื่อให้คนดูแลตึกมีความรู้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดท่านสนใจท่านสามารถไปติดต่อวิศวกรรมสถานได้นะครับ
ฮะ ฮะ ฮะผมกลับมาที่ตึกที่ถูกไฟไหม้อาคารสูง10 ชั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับในวันอาทิตย์นี้หรือวันไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดมีความเห็นว่า อันตรายมาก
ครับ
อยู่ไม่ได้
ครับ
ทุบอย่างเดียวเลยฮะ
ใช่ถ้าเกิดไปอย่างนั้น
แล้ว
ทุบ
ลักษณะการทุบนี่มีบ้านรอบข้างๆผมแค่อยากทราบเฉยๆว่ารอบบ้านรอบข้างๆเขาต้องทำตัวยังไงฮะก็ต้องย้ายออกไปอย่างนี้แหละฮะหรือยังไง
ครับ ไม่หรอกครับการทุบเนี่ยอาจจะไม่ทุบทั้งหมดก็ได้ อาจจะต้องทุบเป็นบางชั้นก็ได้
อ๋อ ทุบเป็นพังชั้นเหรออาจารย์
นะครับ เป็นไปได้ใช่ครับ ถ้าเกิดไฟไหม้อยู่ชั้นบนใช่ไหมคุณทิน
อ่ะ
สมมติว่าทุบไปได้
ถ้าที่ติดตามข่าวนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าต้นเพลิงอาจจะมาจากชั้น3ตอนนี้ยังไม่สรุปนะมาจากชั้น3แล้วลามขึ้นไปข้างบนเลย
ครับ โอ้โห อันนี้ต้องไปดู
อันนี้เหนื่อยเลยนะ
นะฮะการทุบตึกเนี่ย
ฮะ
คนไทยก็เก่ง
ฮะ
ใหญ่ขนาดไหนก็พอทุบได้
อือฮึอือฮึ
นะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
นะฮะเรื่องของ เศษหินเศษอะไรต่างๆ
อือฮึ
ถ้าเกิดมีการปิดก็สามารถทำได้
ครับ
แต่ว่าอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นนะครับถ้าเกิดมันการแบ่งเรื่องของการดูอาคารที่ได้รับเพลิงไหม้เป็น 3กรณี
ฮะ ฮะ ฮะ
อันดับแรกคือรุนแรงมากยังไงก็ต้องทุบทิ้ง
คือ อันนี้คือรุนแรงสุด
คือบวมเหล็กเห็นออกมาหมดเลยนะฮะพื้นมัน
อืม
เพดานเนี่ยร่วงลงมาอันนี้ยังไงก็ต้องไป
ครับ ครับ
2ก็คืออยู่ในลักษณะที่ต้องคอยเฝ้าระวังมีโผล่มีอะไรออกมาอันนี้สามารถซ่อมแซมได้นะครับ
อันนี้คือระดับสอง
อันดับ2อันดับ3ก็คือยังมีข้อสงสัยเช่นมันเจอความร้อนทุกอย่างยังเนียนอยู่แต่มีควันมีอะไรออกมา
อืม อือฮึ
อันนี้ก็ต้องใช้ค้อนที่ผมเรียนคุณทินไปเพราะตาเนี่ยดูแล้วใช้ได้แต่ต้องลงไปดูข้างในนะฮะแล้ว
อ่าอ่า ฮะ เพราะฉะนั้นจะแบ่งเป็น3ระดับ
ใช่แล้วก็เหมือนกับแดงเหลืองเขียวเขียวก็ไม่มีอะไรนะ
อืม
เหลืองนี่ต้องคอยซ่อมบางส่วนแดงนี่ยังไงก็ต้องไป
เฝ้าระวัง
นะครับตรงนี้ต้องไปดู
เพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างๆตอนนี้อาจารย์มีอะไรจะ
ครับ
บอกให้เขาสบายใจหรือว่าบอกให้เขามั่นใจว่าคงตอนนี้ผมว่าคงอาจจะ
ครับ
เสียวๆเหมือนกันนะคือถ้ามันไหม้แค่ครึ่งชั่วโมงก็โอเคมันก็อาจจะจบแต่นั่นไหม้กันโอ้โห
ใช่เขาคงเป็นห่วง ครับ ใช่ครับ
4 5 6 ชั่วโมงอ่ะ
ครับ
รอบข้างๆเขาต้องทำยังไงเขายังอยู่ได้หรือว่าไม่ต้องกังวลหรือยังไงฮะ
เพราะว่า ตอนนี้เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ
ฮะ
ต้องขอความกรุณาอย่าเข้าไปในพื้นที่
อืม
บางทีชอบมีไทยมุงสนอกสนใจเนี่ย
ฮะฮะ
มันอันตรายตึกมันอาจจะไม่พังลงมา
อืม
แต่อย่างพวก ปูนอะไรต่างๆที่มันล่อนลงมาเนี่ยมันอาจจะตกลงมาใส่ท่านได้มันอันตรายนะครับ
ฮะฮะ ถึงแม้ไฟจะดับไปแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะลงร่วงลงมา
ใช่ครับ แน่นอนแน่นอนจะเข้าไปได้มีความเสี่ยงถึงแม้ผมเองผู้เชี่ยวชาญเองต้องระวังทุกฝีก้าวเลย
ฮะ
นะครับ
ได้ครับก็ระวังกันนิดนึงนะฮะใครที่อยู่ในซอยนี้นะครับ สาเหตุของเพลิงไหม้เรายังไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้นะครับแต่มีการพูดถึงว่าอาจจะเป็นการจุดธูปไหว้เพราะตอนนี้ก็เข้าเทศกาลตรุษจีนถูกต้องไหมครับอันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าซึ่งก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปพิสูจน์นะครับแต่ทางกรุงเทพมหานครเรามี
ครับ
ที่เขาออกมานะฮะอาจารย์ฮะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 15 ข้อนะฮะข้อควรระวังในช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้เจ้านะครับ
ครับ
นี่นะฮะแล้วก็เพลิงไหม้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้คนละตัวนะฮะ <laughs> แต่เป็นข้อปฏิบัติแล้วกันนะครับถ้าเกิดไหว้เจ้าแล้วติดไฟติดขึ้นมานะครับคุณผู้ชม15 ข้อปฏิบัตินะฮะสำหรับเจ้าของอาคารหรือผู้ประกอบการคือ 1 มีเครื่องดับเพลิงอย่างน้อย1เครื่อง นะฮะติดตั้งระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ติดตั้งแบบแปลนแผนผังอาคารอันนี้มีความสำคัญยังไงฮะข้อที่3อาจารย์
ข้อที่3แน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยคนที่จะไปช่วยเราเขาก็รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเพราะก็ไม่เคยมาถึงนี้มาก่อนนะคุณทินนะครับและ
ฮะ ครับ ฮะ
ที่แสดงอุปกรณ์ดับเพลิงบางทีเขาเข้าไปแล้วก็ไปเอาสายฉีดน้ำมาแล้วก็เปิดก็มาช่วยเราภายในได้
อือฮึ อือฮึ
แบบนี้ไม่ต้องรอรถกระเช้ามานะครับ
ฮะ นะฮะมีข้อที่4คือป้ายทางหนีไฟมองเห็นชัดที่อาจารย์พูดไปแล้วแจ้งทางเข้าออกทางหนีไฟนะครับให้ผู้ร่วมงานทราบอันนี้ชัดเจนแล้วนะฮะมีระบบไฟฟ้าสำรอง
ใช่ครับ ใช่อย่างที่ผมได้เรียนคุณทินไปนะครับว่าสำคัญมากเพราะถ้าเกิดไฟฟ้าสำรองไม่มีพัดลมไม่ติดนะฮะไฟนำทางไม่ติดก็มืดหมดนะครับแล้วก็ควันเข้าไป
ฮะ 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 ครับ ควบคุมความจุของผู้เข้าร่วมงานอันนี้บางทีเป็นผู้ประกอบการถูกต้องไหมฮะมีเข้ามา
ใช่
ร่วมงานถ้ามากเกินไป
แล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา
อัดแน่นก็อันตราย ชุลมุนมาก
แน่นอนครับ
นะครับแล้วก็ข้อที่8นะฮะมีผู้ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยตลอดเวลาอันนี้นะครับอ่ะต่อเลยนะฮะข้อที่9ครับตรวจอุปกรณ์ดับเพลิง ให้พร้อม
ครับ
ก่อนเปิดให้บริการนะครับ
ครับ
ข้อที่10นะฮะหลีกเลี่ยงการตกแต่งสถานที่วัสดุติดไฟอันนี้มันจะห้ามกันได้ไงอาจารย์
มันติดไฟง่ายหมดเลยนะพวก โคมไฟที่เป็นกระดาษสีแดงนะฮะ
ฮะ ฮะ
ผ้าอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างมันติดไฟง่ายหมด
อืม
ก็สังเกตว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีเหตุเพลิงไหม้
อือฮึ
มากที่สุดกว่าทุกเดือน
ฮะ
จากสถิตินะครับ
ครับ
ยังไงก็ตามเนี่ยก็ มันห้ามไม่ได้แต่ยังข้อ1ถึงข้อ8ก็บอกแล้วต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม ครับ อ่ะข้อที่11นะฮะงดการเล่นและการแสดงที่ใช้อุปกรณ์เกิดประกายไฟโดยเด็ดขาด
ครับ
นะครับอันนี้เรามีกรณีแล้ว
ตอนนี้ก็ห้ามแล้วครับ
เรามีกรณีนี้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งสร้างความสูญเสีย
ที่สุพรรณบุรีคนเสียชีวิตหลายคนนะฮะ
มหาศาล นะฮะ หลายที่เลยนะครับ
ครับ
ข้อที่12นะฮะตรวจสอบการใช้งานระบบป้องกันอัคคีภัยเนี่ยอาจารย์บอกแล้วก็ต้องหมั่นตรวจอยู่แล้วนะครับข้อที่13นะหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะก็ต้องให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้จัดงานด้วยนะครับ14นะครับตรวจสอบอุปกรณ์ให้อยู่ใน
ครับ ครับ
สภาพปลอดภัยหลังปิดบริการ
ครับ
นะฮะ
บางทีไฟไหม้หลังจากที่ปิดบริการก็มี
ก็มี
คราวนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
นะครับ
เพราะว่าไม่มีคนดูแล
ฮะข้อที่15นะครับสถานบริการต้องจัดให้มีประกัน ต่อชีวิตและทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับนี่คือ15ข้อปฏิบัติป้องกันไฟไหม้นะครับสำหรับเจ้าของอาคารแล้วก็ผู้ประกอบกิจการ
ครับ ครับ
ต่างๆนะครับให้รับทราบนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญ เราตัวเราถ้าเจอเหตุการณ์
ครับ
จำไว้เลยฮะมีสติก่อน
ครับ
แล้วก็ไปทางหนีไฟนั่นคือโอกาสที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ขึ้นข้างบน
ไม่ใช่ครับ
ลงข้างล่างนะฮะแค่นั้นจำให้แม่น
ใช่ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนี้อาจารย์วันอาทิตย์ถ้าได้ลงไปตรวจสอบ
ครับ
นะทางวสท.ได้ลงไปตรวจสอบ
ครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องมีรายงานกันเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ยินดีครับ
ว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการของเราสดและย้อนหลังได้นะครับทาง www.tnnthailand.com นะครับทั้งหมดนี้คือรายการขยายข่าวนะรายการต่อไปภาษาจีนวันละนิดนะครับอาจารย์และผมลาคุณผู้ชมในช่วงนี้ครับสวัสดีครับ